ถ้าพวกเองเริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้เข้ามา พี่บอกเลย ตอนนี้อาการหนักแล้ว แม้แต่ตัวพี่เองอ่ะ ก่อนที่พี่ลาออกอ่ะ พี่ก็ทำเหมือนกัน รู้ไหมอะไร พี่อ่ะ ทุกวันที่พี่ไปทำงานอ่ะ ทุกช่วงพัก พี่ไม่กินข้าว พี่ไม่ขอยุ่งกับใคร พี่ลงไปอยู่ในรถของพี่ขอนอนเงียบๆฟังเพลงเบาๆอยู่คนเดียวอยู่ในรถนี่แหละ นั่นคือพฤติกรรมพี่ที่พี่ไม่เคยบอกใครเลยนะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่พี่มานั่งคิดดูแล้วเนี่ย เอาจริงอ่ะ มันอาการหนักนะ หลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนพี่ แต่หลายๆคนพี่เชื่อว่า แค่หนึ่งนาที แค่สามสิบวินาที ที่แบบว่าถึงเวลาห้าโมงที่ต้องเลิกงานแล้ว กูอยากวิ่งออกจากออฟฟิศให้ไวที่สุดเลย เพราะแม่งเหนื่อยชิบหาย toxic สุดๆ พี่เชื่อว่าหลายๆคนเป็น แค่ให้อยู่ต่ออีกห้านี่ห้านาทียังทรมานเลยนะภาษาอะไร โอทง โอที อ่ะแต่ก่อนอาจจะมีแต่นี้ไม่ค่อยมีละ กูเลือกได้ โอที กูก็ไม่ทำ กูอยากหนีออกจากที่แห่งนี้ นั่นน่ะคืออารมณ์ของพี่ตอนที่พี่ก่อนลาออกมา ถ้าปัจจุบันพวกเองที่ฟังอยู่ยังทำงานอยู่แล้วเริ่มมีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย อยากอยู่คนเดียว อยาก อยาก ไม่อยากยุ่งกับใครละ ขออยู่ในจุดในพื้นที่ที่ มึงอย่ามายุ่งกับกู แล้วกูก็ไม่ยุ่งกับใคร แล้วกูขอเลือกได้ กูขอไม่อยากจะไปออฟฟิศ หรือว่าไปทำที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ออฟฟิศ หรือว่าที่ทำงานนั้นๆ นั่นแหละอาการหนักแล้ว แต่ก็ไปฟังคลิปอื่นดู โอเค งานมันหายากอะนะ แต่พี่อยากจะให้ทุกคนเริ่มรู้ตัวเองว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆอะ มันกำลังจะเริ่มกระทบถึงสุขภาพจิตพวกเองละ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย นั่นน่ะ มันคือสัญญาณจุดเริ่มต้นของความพังของสุขภาพจิตเว้ย ใครเป็นแบบพี่บ้าง และใครเคยทำหนักกว่าพี่บ้าง มาแชร์กัน